คิดไม่ผิดที่มา
มันเรียนแล้วมันสนุกอะค่ะ
ตรงนี้ควรจะถือสั้น ตัวนี้ควรจะถือยาว พี่พี่มองออก
เราสามารถเล่นรอบได้เร็วขึ้น
ถ้าไม่มาก็คิดว่าเสียโอกาสมากๆเลย
กระชับแล้วเข้าใจง่ายครับ
เกิดคำถามถามโค้ชตัวเป็นๆได้
ชอบเลยอยากให้จัดอย่างเงี้ย
เนื้อหาเข้มข้นกว่าเรียนออนไลน์
ไอ้ที่เราสงสัยอะมันก็คลี่คลายลง
ถามได้เลยแล้วก็ได้คำตอบที่ชัดเจนมากกว่า
สองวันนี้อัดแน่นเลย
รู้สึกว่ามาเรียนสดดีกว่าครับสนุกกว่า
ตลาดเนี้ยจะไม่มีคนสำเร็จแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอน คือเข้ามาร้อยก็สำเร็จได้ร้อยแต่ปัญหาเลยก็คือว่ามีคนชอบคิดว่าการเทรดมันคืองานเสริม มาเทรดก็ต้องชัดเจนว่ามันคืออาชีพหลัก มันไม่ใช่แค่อาชีพด้วยซ้ำมันคือทั้งชีวิตเลย
มันดีมากๆเลยวันนี้ ถ้าไม่มาก็คิดว่าเสียโอกาสมากๆเลย
อันนี้พูดจากใจเลย รู้สึกว่าไม่เคยเรียนคอร์สไหนที่คุ้มเท่านี้มาก่อนเลยบอกเลย
ได้ feel คนละแบบกับเรียนออนไลน์เหมือนมีเพื่อนร่วมทางเยอะ แล้วพอเรามาตรงนี้ทำให้เราแบบเติมไฟเต็มร้อยให้เราอยู่ในเส้นทางนี้
รู้สึกว่าแน่นกว่าเดิมครับ รอบนี้เรียนแบบ onsite แน่นกว่าเดิมมาก ได้ลองหาภาพตัวอย่าง ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีมากครับ เพราะว่าเรามีโอกาสได้ร่วมกับพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันครับ
ถ้าเกิดใครนะครับอยากมามีบรรยากาศแบบนี้ครับสามารถมาเรียนด้วยกันได้นะครับที่ขอนแก่นนะครับกับ Super Trader เทรดสั้นพัน ที พี จับมือทำลุย